สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมอีกแปลงนะคะ แปลงสวยติดน้ำอีกแปลง พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 3 งานค่ะ วิวข้างหลังติดแม่น้ำเลย ข้างหน้าเป็นภูเขา สวยมากค่ะ ไม่ไกลเลย ตรงนู้นเป็นสะพานเห็นไหมคะ ข้างหน้านู้นติดถนน ติดถนนดำค่ะ เสาไฟฟ้าค่ะ มีไฟฟ้าผ่าน ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เจริญใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิวข้างหน้า นี่คือพื้นที่ข้างใน นี่คือถนนนะคะ ติดถนนเลยค่ะ ถนนดำแบบนี้เลย วิวภูเขาค่ะ สวยมาก